นี่คือคอนโดที่ส่วนกลางจัดเต็มที่สุดในย่านม.กรุงเทพเป็นยังไงไปดู มาดูห้องก่อนเลย one bed 24 ตารางเมตร มีบานกั้นแยกโซนครัว เข้ามาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่นอนโต๊ะทำงาน ส่วน walk-in closet ก็จะแยกออกไปอีกโซนหนึ่ง ห้องใหญ่ขึ้นมาอีกเป็น one bed exclusive 27.5 ตารางเมตร ห้องนี้จะแยกเป็น 3 โซนแยกกัน ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัว ใหญ่ขึ้นมาอีกเป็น one bed plus 36.3 ตารางเมตร อันนี้ก็คือน่าอยู่โคตร ห้องนั่งเล่นอยู่ใจกลางห้อง บาร์ครัวอยู่ริมขวา มุมซ้ายบนเป็นห้องนอน ส่วนมุมขวาเป็นห้องอเนกประสงค์ ซึ่งทุกห้องมีเฟอร์แถมตามนี้เลย พร้อมอยู่ มาถึงส่วนสำคัญ ส่วนกลาง 5 โซน โซนธรรมชาติโลกอนาคตเกาะเวทมนต์ healing กับโซนสวนสนุก ตัวที่เด็ดๆเลยก็จะมีห้อง e-sport board game PS5 ยิงเลเซอร์ VR Arcade Golf Simulator พื้นที่ Silent Disco มีดีเจมาเล่นแล้วพวกเราก็ใส่หูฟังปาร์ตี้กัน แล้วก็มีห้องดูหนังห้องเกะห้องซ้อมเต้นโต๊ะสนุกเกอร์ที่ใหญ่กว่าโต๊ะพูลแล้วก็โซนพักผ่อนหย่อนใจ คือเยอะจนอยากให้เขาสร้างเสร็จแล้วก็ไปดูของจริงเดี๋ยวนี้เลย ก็โครงการนี้KAVALON เป็นโครงการในเครือของ Asset Wise บริษัทอสังหาในตลาดหุ้นที่ทำคอนโดแบรนด์ Cave Town มาก่อน location ก็อยู่ในซอยก่อนถึงม.กรุงเทพ 150 เมตร ก็คือเดินไปมอได้ ที่ผมถามมา rate ปล่อยเช่าจะอยู่ที่ 9K ถึง 12K ราคาห้องเริ่มต้น 1.69 ล้าน ที่ปกติจะเซ็นสัญญากับผู้เช่า 2 ปี